จากปมชีวิตจริงของนักสู้เจ้าของธุรกิจ SME ที่ไม่เคยหยุดฝันและพลิกวิกฤตชีวิตให้เป็นโอกาส SME Fighter
เฮ้ยเล่นมั่งดิ
ไม่
ซัมเมอร์นี้ปารีสป่ะ
ได้ไปอิตาลีต่อไหม
โอเค
เมื่อก่อน ฉันมักเฝ้าถามตัวเองทุกวัน ว่าอะไรคือคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตฉัน คุณค่าที่ไม่ใช่แค่ความสนุก การมีเงิน การมีเพื่อน
พรุ่งนี้ไปกับพ่อ ไปเข้าบ้าน
ค่ะ
การเดินทางในวันนั้น กลับทำให้ฉันได้ค้นพบอะไรบางอย่าง
โอ้นาย สวัสดีค่ะนาย
สวัสดี
ค่ะ พ่อนายมาค่ะพ่อ
เป็นยังไงบ้างพ่อพรสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
ดีใจจัง
พ่อเร็วๆพ่อ
สวัสดีครับนาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้โหโตเป็นสาวจำไม่ได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างนายดำสบายดีไหม
อ๋อสบายดีครับ เดี๋ยวเชิญข้างบนดีกว่ามั้งครับ
ไปขึ้นบ้าน
ไม่ได้มานานเลย
ไม่ได้มาไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อครับ
อ้าวไอ้แดงมันเป็นอะไรเนี่ยดูอาการมันไม่ค่อยดีเลยนะ
ไอ้แดงมันเป็นโรคหอบอยู่แล้วครับแล้วมันก็มีอาการแพ้บ้างเมื่อกี้มันก็ไปเล่นนาข้างๆเนี่ยนะครับ มันไปโดนยาฆ่าแมลงที่เขาฉีดเอาไว้ครับกลับมานี่ผื่นขึ้นเต็มตัวไปหมดแล้วครับเดี๋ยวงี้ดีกว่าครับเดี๋ยวนายอยู่ทานอาหารกับผมก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้เมียผมทำให้
ก็ดี
งั้นเชิญตรงนี้เลยครับนาย
ครับ แล้วที่นาเป็นยังไงบ้างเนี่ย
นาที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำแบบเกษตรอินทรีย์ตามคำแนะนำของนายนั่นแหละครับ แต่ไอ้นาแปลงข้างๆนี่สิครับ มันฉีดยาฆ่าแมลงครับแล้วมันก็ปลิวมาตามลมแล้วมาตกที่นาบ้านผม ลูกเด็กเล็กแดงก็แพ้แล้วก็เจ็บป่วยเป็นตามๆกันเลยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ผมเองก็ไม่รู้จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงไอ้สิ่งที่เป็นอยู่อย่างนี้ได้ยังไงครับ
โอ้กินข้าวสิลูก ทานเยอะๆเลย
จ้ะ
บางอย่างที่ฉันคิดว่ามีคุณค่าที่ไม่ใช่คุณค่าในชีวิตของคนคนเดียว แต่เพื่อใครอีกหลายๆคน
ไปปูกลับบ้านลูก
พ่อคะ ปูขออยู่ต่ออีกสัก 2-3 วันได้ไหมคะ ลุงดำ
ครับอยู่ได้ครับอยู่ได้ไม่เป็นไรครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ รบกวนฝากลุงดำดูแลปูด้วยนะ
อ้าวพวกเรากินน้ำเย็นๆก่อนนะ
ตรงโน้นก็มีพนักงานธนาคารมาแจกโบชัวใครจะทำธุรกิจกู้ได้เลยนะ โอ้น่าสนใจ
น่าสนใจนะเนี่ย
ดู คุ้มมากเลยจ้า อ๋อได้เลยค่ะป้ามีหลายใบ
บางอย่างที่ฉันคิดว่ามันมีคุณค่าพอที่จะทำให้ฉันลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
พอดีจะถามอะค่ะว่าคุณป้านี่ปลูกข้าวแบบไหนอยู่อะคะ
และนี่อาจจะเป็นบางอย่างที่ฉันทำได้ และมีคุณค่าในชีวิตฉัน
อ๋อ แล้วเราขายมันตอนไหนคะ ตอนมันโตประมาณเท่าไหร่
วันนี้ฉันทำมาได้แล้วครึ่งทาง และฉันก็เห็นคุณค่าของชีวิตที่นี่ ที่ดีขึ้น รวมทั้งคุณค่าในชีวิตของฉัน
ติดตามชมย้อนหลังและร่วมโหวตนักสู้ SME ได้ทาง facebook.com/smefighter หรือส่ง SMS มาที่หมายเลข 4155575 ชิงรางวัลทองคำมูลค่า 100,000 บาท ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป